บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้สมาทานศีลสมาทานและกรรมฐานแล้ววันนี้เราก็มาทบทวนความรู้เดิมกันอีกแล้วก็จะต่อไปถึง อรหัตมักเบื้องตน้นสำหรับก,การริษนาเดิมใน้ะแรกเราศึาษาเพื่ออารมณ์เป็นสมาธิคือพื้นฐานเดิมก็มีการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเพราะว่าอนนาปานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ละเอียดและก็เป็นพื้นฐานใหญ่สำหรับกรรมฐานทั้งหมดอันนี้เราสามารถทรงได้กี่นาที ที่จะทรงอยู่ได้ตามลำดับ <c oughs> นี่ต้องทบทวนต้นไวยเสมอและโยการมีสององค์เประโสดาบันทอ่ประโสดาบันมีศีลบริสุทธิ์เป็นสำคัญและมีความเคารพในพระพระตัตนตรยัยคือพระพุทธธรรมะสงฆ์นี่เป็นองค์จุดใหญ่หองค์ปน็นโสดาบันเราทำได้แล้วหรอย่าง อารมณ์ของเราทรงอยู่ได้แล้วหรือยังนี่สำหรับพระโสดาบันพระยาก่าวโดยเจติยาคนหนึ่งมีบารนารุสติกรรมฐานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์เราทรงได้ไหมประการที่สองมีพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติศีลานุสติเทวตานุสติก็มีหางสี่ แล้วก็มีฮิลิโลตฮิลิโลตปะมีอุปสมารุปติกรรมฐานเป็นอารมณ์อันนี้เราส่งได้แต่ไหนส่งได้กบกุนหรือไม่นี่ควรกำลังใจเราอยู่เสมออย่าทำใจให้มันลอยแล้วอย่าปล่อยอารมณ์ผู้สานน้อมไปด้านได้ของผูส้ส จึงคิดว่าถ้าเราไม่สามารถจะท่งความเป็นประสดาบันไม่ได้เตือนใจไว้เสมอว่าเราเกิดมาพพุทธศาสนาแล้วก็เสียชาติเกิดเพราะว่าเราจะต้องทนทุกข์ทุกข์ติธนาจะไปนับกลับไม่ทวนถ้าทรงความเป็นประสดาบันไม่ได้เราก็จะมีการเกิดเพียงแค่มนุษย์กับเทวดาหรือผมเป็นแดงของความสุข แล้วก็จะเป็นมนุษย์โดยจำกัดชาติไม่ชาติก็เป็นอาหัตผลที่ถ้าเราทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ต,ต่อไปเรบคลำในความแปลฏิทาคามีปฏิทาคามีมีจริยาทั้งหมดเหมือนกับตโสโดาบันแต่ถ้าว่าระงับความโลภได้มีเวยอาการมีจาคาคนุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์และปฏิบัติด,ด้วย แล้วก็ระงับความโกรธในการทรงพมีหังสีเข้มคนจงถึงถึงขั้นอภัยทานเพื่อให้อภัยกับคนที่มีความผิดไม่เถียโทษโกรดเพียงไม่ดึงเอาไว้นานๆทพ่เที่ว่าไม่มีพยาบาทไม่จองล้างไม่จองผานบุคคลคนนั้นมันเทาความหลงมันได้มากกว่าประสูนดาบ,บันนอกจากเขาจะนึกถึงความตายเป็นอารมณ์แล้ว ก็เห็นโทษของกายเกิดเห็นโทษของการมีตันหา้าว่ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์นี่เป็นอาการของพระสิกขาคารมีเราทําได้แลดยอย่างเดียกวาอย่างยิ่งอารมณ์ผลิพภัณ์เรามีความจับแน่นหนาขึน้นนี่ต่อไปสำหรับพระอนาคามีเราษากันมาแล้ว ก็นาคามีตัดสังโย์ได้อสองตัดได้เดก่ขาดนั่นก็คือการมฉันทะเห็นโทษของการมาคุณการสวยกรรมาคุณเป็นไปด้วยความทุกข์เป็นปัจจัยของความทุกข์ซึ่เราจะเห็นได้ไง่ายๆที่คนแต่งงานเขาไม่มีอะไรเป็นสุขอยู่คนเดียวเป็นสุขดีกว่ารองคู่เขามาต้องเอาใจคนอีกพวกหนึ่ง ถ้ามีลูกมีหลานมีเหล็ขึ้นมาก็ทุกมากหนักขึ้นและการมาคุณไม่ได้โทษไม่ได้คุณแต่การใดดึงมาซึ่งความทุกข์อยู่ตลอดเวลามีความใกล้ไม่มีที่สิ้นสุดเราคนเดียวมีความปรารถนาวัตถุชิ้นเดียวถ้าไปอยู่สองครองคู่ปรารถนาวัตถุสองชิ้นและสองเท่า ถ้าว่ามีลูกวรเต้าก็มีความต่อถนามากขึ้นต้องลำบากมากขึ้นเป็นปัจจัยของความทุกข์นี่เราพิจรารณาแล้วเพิ่มกายกตตาณุสติกวาสุปสัญญาเ่อสุปกรรมฐานมากขึ้นจนกระทั่งเกิดจิตปัดกามารมุมในขาดึกขาดโดยมาเทียบกับร่างกายว่าร่างกายของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายของเขาก็ไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขา มันเป็นเรือนร่างที่จิตอาศัยโชคกล่าวระงับความหรือว่าตัดความกำหนัดในเพศและในสีสันวัณณะที่ไดหมดไม่มีความหลงหลงไม่มีความปรารถนาในสีสันวัณณนะและเพศใ,นใ,นใดๆจึงกระทั่งความรู้สึกในการมารมณ์หายไปเหือดแห้งสนิทแล้วก็สัญญ้คดีสองอิปัิฆะ สำหรับพระสีธาคามีมวความโกรธเบาบางความโกรธเกิดขึ้นให้อภัยนี่แสดงว่าความโกรธเบามากสำหรับพระอนาคามีไม่โกรธเลยตัดอารมณ์ปฏิฆาคือการกระทบใจหายไปมีแต่ความไม่ตาปรานีก็สู่ใจนีสำหรับพระสีธาคามีเกิดในคนอีกครั้งเดียวก็ปรานีพัน สำหรับพระนาคามีตายจากคนไปเป็นเิวด้หรือผมคนิพพ่านบนนั้นนี่ความรู้เดิมเราเจรจาศึกมาได้ทั้งเขียงนี้เราทําได้แค่ไหนวัดกํลาลังใจไว้ให้เป็นปกติตอนนี้สาหรับพระหรหันต์ความจริงถ้าเป็นพระอนาคามีแล้วเป็นพระรหัาานต์ไม่ยาก เพราะกิเลสหยาบทั้งหมดเราทำลายลงไปได้ก็ได้แล้วจากสนา,านาคามียสำหรับพระรหั์เราก็หนึ่งเราไม่เมาในรูปอรฌานสองเราไม่เมาในอรูปอรฌานนี่หมายความว่าเรามีความเราก็พอใจในรูปอรฌานและอรูปอรฌานเหมือนกันต้องทรงไม่เป็นปกติแต่จิตใจของเราไม่ยับยั้งอยู่เพียงนี้ว่ารูปอรูปฌานดีแต่ว่ารูปอรูปฌานดี ดีเกินไปกว่าที่เราไม่ต้องการอย่างอื่นมีความรู้สึกอยู่เสมอว่ารูปฌานและรูปฌานเป็นกําลังใหญ่สําหรับจิตที่จะกดกิเลสให้จมลงไปแต่มันยังฆ่าไม่ตายทําใจให้มั่นคงมีอารมณ์หนักอารมณ์ตอนนี้ยังหนักอยู่มีความมั่นคงจับจิตแน่นเราจะสังเกตได้ทานที่ทรงอยู่ในแค่นี้หรือต่ำกว่านี้ จะพูดน้อยเคลื่อนไหวน้อยแล้วมัตระวังตัวมากอันนี้ก็เราเห็นว่ารูปฌานและรูปฌานเป็นของดีก็จริงแหละแต่ถ้าว่ายังไม่ถึงที่สุดที่เราจะต้องปฏิบัติเราก็มีความไม่ประมาทก้าวต่อไปตอนนี้ความจริงระวังให้ดีนะเราอาจจะเผลอเราเป็นอรหันต์ไปเสัยก็ได้เพราอารมณ์ใอารมณ์ของเรามันอยากอยู่แล้ว ในเมืม่อเราทำลายความอยากของจิตได้เราจิตมันเบามีความปลอดโปร่งดดมีความเป็นสุขพวาะอารมณ์แห่งการรักในเพศรักสีสันมันนะไม่มีอารมณ์แห่งความโกรธไม่มีเราไม่มีความประมาทในชีวิตเราอาจจะคิดว่าเราเป็นพระอรหันต์เป็นอย่างนี้เราก็พิจารณาต่อไปว่าการไม่เมาในรูปฌานและรูปฌานนี้ไม,มอของไม่ยาก เป็นเพียงใช้กําลังจิตก้าวลงไปหน่อยเดียวก็ใช้ได้ว่าเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าตอนนี้ยังดีไม่พอตอนนี้สำหรับการก้าวต่อไปนี่เป็นของหนักนั่นก็คือการตัดมานะความถือตัวถือตนกานาคามีนี่ยังมีมานะการถือตัวถือตนเปนการการที่เข้าเข้าไปตัดมานะ ก็ตัดกันตรงไหนความจริงที่เหลือทั้งหมดตัดตัวเดียวที่สกายะทิธิทำโดยร็นว่าแต่ภาพร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราที่อย่างเดียวเราก็หมดความรู้สึกที่ถือตัวถือตนเราถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาบ้างเราเสมอเขาบ้างต่เลว่าเขาบ้างเอาอะไรมาเป็นเครื่องวัด เอาฐานะเอาศักดิ์ศรีเอาวิชาความรู้เอาสภาพสภาวะที่คงอยู่เป็นเครื่องเกียดอย่าง,งมันก็ยังนั้นหรือมันก็ผิดทางนั้นอะไรมันจะดีขันห้าของเรากับขันห้าของเาข,าข,องขานะ่ะดูทีออะไรมันจะดีกว่ากันเขามีอาการสามสิบสองเราก็มีอาการสามสิบสองแล้วมันเหมือนกันไหม อาการสันนิษฐานของเขาก็อาการสันนิษฐานของเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นเหมือนกันมีความเปลี่ยนแปลงไปในท่ากลางเหมือนกันมีการสลายตัวไปในที่สุดเหมือนกันนี่เป็นจุดแรกที่เราจะพึงมองเห็นแล,แล้วเราก็ลงไปนั่งวัดดูว่าไอ้เราดีกว่าเขาชั่วของมันตรงไหนเอางเงินเอาทองที่มีมากกว่ากันมาเป็นเครื่องวัดเช่งนั้นหรือ ในเงินทองมันห้ามความแก่ห้ามความป่วยห้ามความตายห้ามความทุกข์ได้ไหมมันก็ไม่ได้เพีงแว่าเราจะมีทรัพย์สินสตลัยก็ตามทีเราก็ต้องแก่ต้องป่วยต้องตายมีทุกข์เหมือนชาวบ้านเล่าได้มาดีกับเขา,าละตอนนี้หากว่าเราจะมียศธรรมบรรดาศักยศธรรมบรรดาศักด์มันช่วยเราดีอะไรขึ้นมาบ้างช่วยมาให้เราแก่ได้ไหม ช่วยไม่ให้เราป่วยได้ไหมช่วยไม่ให้เราตายได้ไหมช่วยไม่ให้เรากระทบกระทั่ทงกับกฎขุ้นธรรมดาคือโลกธรรมได้หรือเปล่าไม่มีไม่ได้เมื่อห้ามไม่ได้นี่ตระกูลมาไ็เครื่องวัดเราเกิดเป็นชาวตระกูลเขามาหาเศรษฐีบ้างเกิดเป็นตระกูลเขา็หาบนดีบ้างเกิดเป็นตระกูลเขาก็สัตว์บ้างเกิดเป็นตระกูลพวกคนร่างผู้ใหญ่บ้าง แล้วก็ต้นตะกูลพวกเรานะดีกว่าชาวบ้านอย่างนั้นดิต้นตะกูลเขาจะบ้านเขาตายเป็นแถวแถวต้นตะกูลเขาตายหรือเปล่าต้นตะกูลเขาจะบ้านของเขามีความป่วยไข้ม่สบายต้นตะกูลเรามีความป่วยบ้างไหมต้นตะกูลเขาเขาแก่เขาต้นต้นตะกูลเขาแก่เป็นไหมมันก็เหมือนกันอีกในเมื่อสภาว่าเหมันเหมือนกันแล้วก็มองลงไปดูอีกที ว่าจิตที่เกาะคันห้า,หาเกาะจิตที่ถือมันมีมานะทิฏฐิเป็นสําคัญถือว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลกวกเขาเนามันเป็นจิตดีและจิตสามเราก็จะเห็นว่าอการมานะตัวนี้สร้างอารมณ์จิตให้เป็นทุกข์ถ้าเราคิดว่าเราดีกว่าเขาเราก็มีเพื่อนน้อยแล้ว ก็อะไรก็คนที่เราเห็นว่าเขาเรวกว่าเขาต่ําต้อยกว่าเราเนี่ยเขาเรวกว่าเราต่ําต้อยกว่าเราเราก็พบเขาไม่ได้ในเมื่อมีคนประเภทนั้นเข้ามาใจเราเกิดความไม่สมบายในการไม่สมบายอย่างนี้พวกเราเกยเดเขากิตมาเป็นสุขก็เป็นทุกข์เป็นอันว่าคนเราหาเพื่อนยาก เมื่อมีเพื่อนน้อยความทุกข์มันก็มากความเื่อ่นอกเ่อนใจมันก็ไม่มีนี่เมื่อเวลาเข้าไปสัมผัสก,กับเพื่อนตอนนี้ถ้าเราเห็นว่าเราเสมอเขาเราเท่ากับเขาคนเท่ากันตรงไหน,นให้คนเท่ากันจริงๆนะมันจะต้องเกิดมาเสมอกันแก่ด้วยกันพร้อมๆกันป่วยพร้อมๆกันหิวพร้อมๆกัน ตายพร้อมๆกันในความรู้สึกต่างๆมันจะมีความสม่ำเสมอกันหมดเขาสุขเราสุขเขาทุกข์เราทุกแต่การอย่างนี้มันมีสําหรับเรากับเขาสม่ำเสมอกันไหมไม่มีต่างคนต่างมีความรู้สึกต่างคนต่างปรากฏทางกายเสื่อมโทรไม่สม่ำเสมอกันเกิดวันเดียวกันปีเดียวกันเดือนเดียวกัน แต่เด้ว,ว่าเรากับเขามีสภาวะต่างกันเราหิวเขายังไม่หิวเราป่วยเขายังไม่ป่วยเรามีความทุกข์เขายังมีความสุขนี่มันไม่เสมอกันแล้วเราก็จะไปตั้งหน้าตั้งตาคิดว่าเราเสมอกับเขาได้ยังไงไอ้ตัวการที่เราเสมอกับเขาก็มันเป็นการทะเยอทะยาน การคิดว่าเราดีกว่าเขาเป็นการขคค่มขู่ทะเยอทะยานคิดว้นองตนเมอตนเป็นใหญ่ถ้าเราคิดว่าเราเสมอเขาไม่ก็เสียอีกเพราะบางคนเขามีเจตเจริยาเรวเราคิดว่าเรากับเขาเสมอกันเราก็ต้องพยายามเร็วตามเขาไอ้ความเร็วมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ปัจจัยของความสุขตอนนี้้าหากว่าเขาดีกว่าเรา แต่เราดีไม่เท่าเขาเราคิดว่าเราดีเท่าเขาก็เกิดความประมาทความประมาทอะไรมีการทะเ,อเออยอทะยานคิดว่าเราดีก็เป็นการทําลายความดีที่เราจะมุ่อแสวงหาต่อไปเป็นอันว่าการที่คิดว่าเราเสมอเขามันก็เป็นส่วนหนึ่งความเร็วตอนนี้ต่อมาอีกข้อหนึ่งเราคิดว่าเราเร็วกับเขา ตอนนี้ก็เป็นการทำลายความดีของตนเองจิตใจมันก็หาความสุขไม่ได้หมดเป็นอัตลัการถือตัวถือตวนว่าเราเสมอเขาก็ดีเราดีกว่าเขาก็ดีเราเลวกว่าเขาก็ดีเป็นปัจจัยของความทุกข์ตอนนี้เราจะวางใจย,ยังไงที่จะสบายอาการที่เราจะสวางใจในตอนนี้ก็วางใจติดหนูว่า อาราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์มรดัมปิทุขังความตายเป็นทุกข์โสกปริทวาทุกขโทมันณะสุภาญาติความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ทุกมาจากไหนทุกมาจากการเกิดในการเกิดที่มันมาจากไหนมาจากกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมเป็นอนุวาวงใจถึงกลาง ใครจะดีใครจะชั่วยังไงก็ช่างเราทำใจไว้เสมอถึงคนใดเขาดีก็ยินดีกับเขาเห็นคนใดเขามีความสมั่งเสมอก็เราโดยทําเราก็พอใจเห็นใครเขาเลวกว่าเราเราก็แสดงธรรมะสองเวชว่าเขาไม่น่าจะประมาทในชีวิตควรจะคิดปรับปรุงตัวควรจะคิดปรับปรุงใจให้มีความดี เป็นอันว่าเราจะไม่เหยียดหยามใครเราจะไม่ตีเสมอใครเราจะไม่ข่มขู่ใครรักษากำลังใจของเราให้เป็นสุขอารมณ์อย่างนี้ไม่มีมีอารมณ์อย่างเดียวที่เราเรียกกัว่าอุเบกขาวางเฉยเขาเรียกกันว่าอภยากรไอ้คำอุเบกขาวางเฉยตัวนี้มันไม่ไม่ไม่ ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับความสุขแล้วไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับความทุกข์มันเฉยเป็นธรรมดาใครเขาจะไงก็ช่างปรับปรุงใจเท่าไหรมีความสุขให้คนดีเข้ามาให้คนเสมอเรามาให้คนเลวเข้ามาเราก็มีจิตใจเชื่อมบานตลอดเวลาไม่เย็ดไม่ย้มไม่ข่มขู่ไม่ตีเสมอทําใจสบายเป็นกลางกลาง ถ้ทาทำใจอย่างนี้ตัวมานะทิฏฐิมันก็ไม่มีมานะทิฏฐินี่เป็นปัจจัยของความทุกข์ระวังให้ดีมันจะดึงเราให้จมลงไปในอบายภูมิได้แต่หากว่าเป็นพระนาคามีแล้วอีกตัวมานะทิฏฐิเมันนิดเดียวยังมีความรู้สึกว่าแม้นี่เราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วว่าจิตยังประกอบเป็ยความไม่ตาปราณีมาก การท่านงตนเมืน่อคนที่มีกิเลสหนาไม่มีนี่เป็นอนุว่าการตรงอภานาคามีมีมานะอยู่นิดหนึน่งนะไม่ใช่หยาบอย่างที่พูดมาเมื่อกี้นี้เมื่อที่พูดมาแล้วเมืเ่อสักครู่นี้ก็หมายความว่าเป็นมานะของคนที่มีกิเลสหนาเป็นประชนสำหรับอภอนาคามีมีก็มีมหัรสี่เขบพนแล้ว เวลานี้เราก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอรหัตมรริแต่ในตัวมานะถือตัวเถื่อตนมันมีอยู่นิดเดียวยังมีความรู้สึกอยู่ว่าเราเป็นกษัตริย์มีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้นางผู้ใหญ่มีความรู้สึกก็อยู่ว่าเรามีฐานะดีมีฐานะจนอยู่ในเพศอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าอารมณ์อย่างนี้มันก็มีนิดเดียวไปแค่ไปอนุสัยเท่านั้น ไม่มีปัจจัยที่ให้เกิดโทษไม่มีปัจจัยที่ให้เกิดทุกข์หนักแต่ว่ามันก็เปอารมณ์ทวงยังไม่สามารถให้เราก้าวเข้าไปสู่ะนิพานในชาตินี้ได้ฉะนั้นจึงวางอารมณ์เสียใครเขาจะยังไงก็แฉงเขาจะดีเขาจะชั่วเขาจะดเด่นเขาจะเลวเขาจะยังไงก็ตามเถอะไม่สนใจ เห็นหน้าคนเราคิดไว้เสมอว่าเป็นคนที่เราควรจะการปราณีเห็นหน้าสัตว์แล้วก็คิดว่าเป็นสัตว์ที่ควรจกการปราณีพยายามไม่เือวตนคนและสัตว์ก็ตามทือว่ามีธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุดลมธาตุไฟเสมอกันมีอาการสามิบสองเหมือนกัน มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเปลี่ยนแปลงตรงกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเหมือนกันสร้างอารมณ์ให้เป็นสังขา,ปขา,านนูปาีศาาณในวิปัสสนาญาณอย่างนี้การระงับการถือตัวทีตวท่ตนย่อมเป็นของไม่ยากอย่ามองคนได้ฐานะอย่ามองคนได้ศักดิ์ศรีอย่ามองคนได้ความรู้ความสามารถมองคนเปไ็นเพียงว่า สภาพของเขาเป็นวัตถุเหมือนสภาพของเราจิตใจของเราเพร้อมในการเมตตาปรานีไม่ถือตนเขาจะมาในฐานะเช่นใดก็ช่างถีอว่าเ,เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันหมดถ้ากำหนดอารมณ์อย่างนี้เราก็สามารถจะกำจัดตัวมานะความถือตัวถือตน้นได้ยานี้เรียกว่าอรหัตมรรคตอนนี้อรหัตมรรคสงมันยังไม่หมด อุเทจะตัวสําคัญคำว่าอุเทจะแปลว่าอารมณ์พึงท่านยังมีความต้องการนอกเหนือไปจากพะนพพ์นั่นก็คือหมายความว่ารู้สึกว่ามีอารมณ์เป็นสุขอารมณ์เป็นสุขที่บางครั้งมันเกิดความพอใจคิดว่าีเราจะทําไปทําไมเนาะดิ้นรนไปทําไม นึกว่อเราเป็นพระอนาคามีแล้วตายเป็นเทวดาแล้วพร้มเราก็มีทานบนนั้นบางครั้งมีอารมณ์ประมาทอยู่นิดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ประมาทแต่ได้ของอกุศลประมาทในการย้ำยับยั้งจิตของตนว่าทําไปก็เหนือหน่อยหน่ายเปล่าๆใจเราก็สบายแล้วเราตายเป็นพรหมก็เป็นเทวดาเราก็ไปนิพพานเรายับยั้งความดีไว้แค่นี้ดีกรมั บางครั้งมันมีความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมาถ้าเยาเรียก่าวว่าเป็นโทษนี่มันก็ไม่เป็นไอ้โทษไอ้ท่านเนี่ยมันไม่เป็นแต่ว่ามันเป็นการกัดตัวเองไว้ในชั่วขณะหนึง่งตอนนี้ท่านอย่างไรเราก็ตั้งใจไว้โดยเฉพาะรักษาอารมณ์อุปสมานุสติกามฐานเป็นอารมณ์ว่าแกนิดหนึ่งเราจะไม่พึงให้มีในชีวิตของเรา เราต้องการพระนิพพานในชาตินี้โดยสรุปตัวท้ายเสียทันทีเพือตัดอวิชชาความโง่มานั่งใค่ายควนว่ามนุษย์โลกคนดีเทวโลกคนดีพรมมโลกกนด,กกดีเป็นดินแดนที่ไม่พ้นความทุกข์ความทุกข์มันมีก็เราได้ทุกข์ขณะจิต เราเป็นมนุษย์เต็มไปด้วความร้อนความหนาวความหิวความกะหายความปวดความเมื่อยปวดไข้มีความไม่สบายมีความตายเป็นสุดมีการกระทบกระทั่งอารมณ์ของชาวโลกไม่เปลี่ยนเรื่องโลกมนุษย์ไม่ดีเทวโลกกับพมโลกไปพักความดีอยู่ชั่วคราวไม่มีความหมายใจของเราตั้งกอนอย่างเดียวคือผลิพานมีะนิภานเป็นอารมณ ถ้าจิตถึงตอนนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัทจิตจะเบามากเหมือนก็มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้อะไรเลยจิตมันสมบูสบายกําลังฌานที่เราเคยมัน่นคงกตรมนิ่งมีความหนักมันจะสลายตัวไปแต่ว่าจิตใจของเรามีความสุขกระทบกระทังทง่งอาการอย่างใดก็ตามทีไม่มีความรู้สึกว่ามันจะมีความลําบากไม่มีอะไรที่จะมีความหนัก ไม่มีอะไรที่จะทำจิตใจของเราให้เราร้อนได้ยินเสียงคนด่าก็สบายใจคิดว่าเขาไม่น่าจะทำความชั่วเป็นปัจจัยของความทุกข์ได้ยินหิงใครเขาสเนเสิญเราก็ไม่มีความสุขใดๆไม่ไม่ไม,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 ไม่ไม่สั่นร้อนรู้สึกว่าความผนเสนไม่มีความหมายเราดีขึ้นมาได้ไมันจะอาศัยการสนเส้นหรือว่าถ้าเราไม่ดีก็ไม่จะอาศัยการแช่งด่าเขาบุคคลใด เหตุความดีจะมีขึ้นมาได้และไม่มีดีไม่มความไม่ดีจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยเราปฏิบัติเท่านั้นถ้าจิตใจเขาบรรดาท่านพุทธบริสัทธ์ทรงได้อย่างนี้เรียกว่าอาราตัตผลอาราบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนต่อี่นี้ไปการเวลาก็สมควรแล้วขพทุกท่านตั้งใจให้ตรงดำวงจิตให้มัน กาหนดรูล้ลมไม่ใจเขาออกใช้คำภาวนานะและทธิกรณาตามมัถึงยายใสทิ่งกวา่าจะดีนสัญญาณบอกหมดเวลา